สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ วันนี้มาทัศนศึกษากันที่นิทรรศการสวนดอกไม้ทิวลิปที่จังหวัดระยองนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกชื่องานเขาถูกหรือเปล่านะคะ มันเป็นการจัดแสดงนิทรรศการไม้เมืองหนาวค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเข้าไปข้างในแล้วนะคะ จะได้ถ่ายอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าพื้นที่ข้างในไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ วันนี้เราจะมาทัศนศึกษาแล้วก็จะเอาแรงบันดาลใจนะคะ เอาภาพดอกไม้สวยๆนะคะ กลับไปวาดรูปไปสร้างสรรค์ผลงานภาพวาดจิ๋วด้วยสีอะคริลิกของเรากันนะคะ เอาละค่ะ แล้วนี่ก็คือทางเดินนะคะ ที่จะเข้าไปในอาอาคารที่เขาใช้จัดนิทรรศการนะคะ ก็วันนี้ออกจากป่าแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนี่ไปเดินป่าเดินเขามานะคะ รอบนี้มาเดินแบบชิลๆสบายๆกันบ้างนะคะ มาเดินในตึกในห้องแอร์ค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คิดว่าก็คงจะกลับเข้าป่าไปเดินป่าเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ แล้วนี่เราก็เดินทางมาถึงอาคารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะคะ คิดว่าตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นจุดตรวจอะไรสักอย่างเนาะะเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ นักท่องเที่ยวมาเข้าแถวรอตรวจกันนะคะอ๋อตรงนี้เป็นที่ตรวจอาวุธนะคะ แล้วนี่ก็คือสองข้างทางค่ะ ที่เราจะเดินเข้าไปชมนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศป่าแบบนี้นะคะ เป็นป่าที่สวยและเดินสบายมากๆค่ะ ตั้งแต่ดิฉันเดินทางเข้าไปเที่ยวชมป่ามานะคะ หลังจากที่เดินชมดอกไม้มาสักพักนะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจเป็นเจ้าดอกนี้ค่ะ ก็เลยเอากลับไปวาดรูปนะคะ แต่ว่าการเที่ยวชมครั้งนี้เนี่ยเป็นการทัศนศึกษาที่ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ คือดิฉันมัวแต่เดินถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ได้ศึกษาไม่ได้อ่านข้อมูลเลยค่ะว่าดอกแต่ละชนิดเขามีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคงต้องกลับไปทัศนศึกษาที่นี่กันอีกสักรอบค่ะ